คันนิ้งลูกคันนิ้งมายังคะคันนิ้งมายังคะ
มาแล้วค่ะ
คันนิ้งมาหรือยัง มายังคะ
มาแล้วค่ะ
อ่ะคันนิ้งเมื่อกี้เราถึงคำไหนลูกคันนิ้งเราถึงคำไหนคะ
สระเออค่ะ
สระเอออ้าวเดี๋ยวก่อนสระเออใช่ไหมคะอ่าคุณครูก็เฉลยไปเรียบร้อยแล้วสิใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้อ่าเออนะคะสระเออคำว่าอะไรลูก
เจอค่ะ
อ่าเจอนะคะเกิดกับคำว่าเจอนะคะโอเคขอบคุณมากลูกต่อไปโมจิโมจิช่วยคุณครูหน่อยคำว่าเด็กสะกดผสมด้วยสระอะไรคะ
เก็บค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กประสมด้วยสระอะไรคะ
อ๋อ เด็กผสมด้วยสระเอะค่ะ
สระเออาถูกต้องนะคะมากแล้วมันไปตรงกับคำไหนคะไปผสมสระเดียวกับคำไหนคะ
เก็บ ค่ะ เก็บค่ะ
เก็บนะคะกอเอะบอเก็บนะคะถูกต้องขอบคุณมากต่อไปต่อไปจัสตินคำว่าสั้นค่ะคำว่าสั้นประสมด้วยสระอะไรครับ
คำว่าอะไรนะครับ
คำว่าสั้นครับ
อะครับ
สระอะแล้วมันไปตรงกับคำไหนลูก
ขยะครับ
ขยะโอเคขยะนะคะต่อไปคำว่าขวดคำว่าขวดลูกใครดีไปหมดแล้วพริมไปพริมไม่มีโฟกัสลูกโฟกัสคำว่าขวดสระอะไรคะคำว่าขวดสระอะไรคะ
สระอัวค่ะ
สระอัวโอเคสระอัวนะคะไปเลยแล้วมันตรงกับคำไหนลูกสุดท้ายแล้ว
คำว่าด้วยค่ะ
คำว่าด้วยนะคะอ่าโอเคอ้าวเราตรวจได้ด้วยตัวเองไหมคะถูกหมดไหมคะถูกหมดไหมคะหนูเขียนสระไว้ข้างๆด้วยได้ไหมคะได้ไหมลูกเขียนสระไว้ข้างๆด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เขียนสระไว้ข้างๆด้วยนะคะว่าคำว่าเดินมันประสมด้วยสระเออนะคะคำว่าคนมันประสมด้วยสระโอนะคะคำว่าตัวประสมด้วยสระอัวนะคะ คำว่านั่งประสมด้วยสระอะนะคะอะ คำว่าซื้อประสมด้วยสระอือนะคะ อ่ะ อ่ะหนูจดไว้แบบนี้แล้วหนูก็ตรวจเลยคำว่านั่งตรงกับคำว่าผัดผลัดนะคะซื้อตรงกับคำว่ายืมตัวตรงกับคำว่าสวนคนตรงกับคำว่าตกเดินตรงกับคำว่าเลยนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองแคะตรงกับคำว่าแข็งเกิดตรงกับคำว่าเจอเด็กตรงกับคำว่าเก็บสั้นตรงกับคำว่าขยะขวดตรงกับคำว่าด้วยนะคะแล้วก็เขียนสระ ไว้แบบนี้เลยนะคะเขียนสระไว้ข้างๆแบบนี้เลยนะคะ ว่าคำนี้ผสมด้วยสระอะไรนะคะ ดังนั้นต่อไปนี้หนูเจอคำไหนหนูก็จะรู้เลยว่ามันผสมด้วยสระอะไรนะคะ โอเคไหม อิ่มหรือยังเออเมษา ชามใหญ่มาก <laughs> ชามใหญ่มาก ชามใหญ่มากกินอะไรคะกินมาม่าแต่เช้าเลยเหรอ
กินผัด ผัดมาม่า
ใหญ่มากแบ่งมั่งได้ไหมล่ะ แบ่งมั่งได้ไหมล่ะหมดยัง เมื่อวานครูก็กินมาม่าเหมือนกัน
วันนี้หนูกินผัดมาม่าค่ะ
อ๋อกินผัดมาม่าเมื่อวานครูกินต้มมาม่า อืม
อยู่ที่บ้านกินแต่มาม่าครับ
โอเคอ่ะ พักเรื่องมาม่ามาดูข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ เดี๋ยว ข้อสี่นี้นะจ๊ะ อ่ะเรามาเติมกันช่วยกันเติมนะจ๊ะ เก้าห้าคำแรกหนูเป็นคำว่าอะไรลูก
ขยะครับ
ขยะถูกต้องเติมสระอะลงไปนะคะเอ่อคำที่สองคันนิ้งลูกหนูเติมคำว่าอะไรคะ เติมเป็นคำว่า
เมษาค่ะ
คันนิ้งลูก
เติมคำว่า หันหน้า
เติมเป็นคำว่าอะไรคะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ
คณิ้งบอกว่าเติมคำว่าหันหน้าค่ะใช่ไหมคะนิ้ง
ใช่
โอเค
อ่าหันหน้า
หันหน้าค่ะ
หันหน้า มันมีในบทเรียนไหมคะคำนี้ค่ะ มันจะถูกก็ถูกนะแต่ว่าถ้าในบทเรียนมันต้องเป็นคำว่าอะไรดีคะมีใคร หาเจอมั่งเขาเอาคำคำที่อยู่ในบทเรียนมาใส่อะลูก
หัวหน้าค่ะ
เออ มันคือคำว่าหัว หัวหน้านั่นเองนะคะ หัวหน้า หัวหน้าหนุ่ย หัวหน้าเปียอย่างเงี้ยลูก ใช่ไหม ใช่ป่ะ หัวหน้านะคะ
อันนี้หนูรู้ครับคำต่อไป
อ้าวคำที่สามอ้าวจัสตินว่ามา รู้แล้วก็มา ว่ามา
ตะลีตะลานครับ
เออ ตะลี ตะลานนั่นเอง ตะลี ตะลานนะคะ ตะลี ตะลาน ต่อไป ต่อไป เพียงพอ อ่ะ แพรวา แพรวา คำที่สี่ลูก แพรวาจ้า คำที่สี่ค่ะ
ลวง
หนูไม่ได้ทำมาเหรอลูก หนูเติมมาว่าไงล่ะคะ
ล้างมือค่ะ
อ่า ล้างมือ ใช่ ล้างมือนะคะ โอเค ต่อไปคำที่ห้าค่ะ เมลูก เม เม
แม่ขาค่ะ
ถูกต้อง คำว่าแม่ค้านะคะ ต่อไปคำที่หกค่ะ คำที่หก คำที่หก อูเจียลูก อูเจีย
คิดเงินครับ
อ่า คำที่หก คำว่าคิดเงินนั่นเองนะคะ
ครูค่ะ
คำต่อไปคำที่เจ็ดโฟกัสโฟกัส
หนูรู้คำที่เจ็ดค่ะ
ตุ๊กตาค่ะ
เอ้ย โฟกัส
เอก
โฟกัส
ตุ๊กตาค่ะ
โอเค อ๋อ นี่เสียงโฟกัสเหรอ จำเสียงไม่ได้ ขอโทษทีนะคะ นึกว่าคนอื่นแย่งพูด <laughs> รีบก่อนเลย รีบ รีบ อันนี้โวยวายเลยคุณครู อ่า คำที่แปดค่ะ แปด คำที่แปด มีนาลูก มีนา คำนี้ลูก
ยักยอกค่ะ
โอเค ยักยอกนะคะ ก็คือการเอาของคนอื่นเป็นเป็นของตัวเองนั่นเอง ยักยอกนะคะ ต่อไปคำสุดท้าย คำที่เก้า คำที่เก้า เพียงพอลูก คำที่เก้า เพียงพอค่ะ เพียงพอ เพียงพอได้ยินครูหรือเปล่าไม่รู้ ได้ยินปะคะ คิมก็ได้ลูก คิม คิม
ครับ
ครับ คำว่า
งง
งง อ่ะมีใครตอบได้ ใครช่วยคิมได้หน่อยเหรอ
อืม
อ่ะโอโซนยกมือสูงเลย โอโซนโอโซนตอบว่า
ไม่โกงครับ
โอโอโซนเก่งมากครับ ไม่โกง ใช่ เราก็ต้องไม่โกงนะคะ มันเป็นคำในบทเรียนนะคะ เราก็ต้องไม่โกงนะ โอเค จบแล้วนะคะ จบแล้ว อ่ะ ตรวจเสร็จหรือยัง อันนี้เราตรวจตรวจตามอยู่ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เรา เอาคำว่าหัวหน้าแล้วกันเนาะ เราเอาตามคำในบทเรียนนะคะ เอาหัวหน้านะคะ โอเค อ่า
บอกว่าเอา
หัวหน้านะคะ
แม่
อ่ะ
ครูครับคำที่เก้าอะไรเหรอ
คำที่เก้าไม่โกงลูกหนูเห็นไหม ไม่โกง ไม่โกง โอเค อ่าหน้ายี่สิบใครถูกหมดบ้าง อ่าวันนี้เดี๋ยวให้ไปทำกันบ้านเนี่ยคัดลายมือ คัดลายมือหน้ายี่สิบเอ็ด ดีไหมคะ วันนี้กันบ้านง่ายๆเลย
ดี
หน้าเดียว
คัดลายมือหน้า
ครับ
ใช่ไหมคะคร
ยี่สิบเอ็ดู คะ
หน้าเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเคไหมคะ เอา เอาเอา
โอเคค่ะ
เอาสวยๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
สวยๆนะคะ
ค่ะ
ขอสวยๆเลย เดี๋ยวครูดูก่อนว่าเขาให้เขียนเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัด เขาให้เขียนเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดลูก เนาะ เต็มบรรทัด
เต็มบรรทัดค่ะ
แล้วก็ฝึกอ่านมาด้วย ขอเต็ม
ตัว
ทัดค่ะ
บรรทัดสวยๆเลยนะคะ
บรรจง เต็มบรรทัดค่ะตัวบรรจงเต็มบรรทัด
แล้วเดี๋ยวครูตรวจให้นะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขึ้นบทที่สามกัน โอเคไหมคะ เตรียมเขียนตามคำบอกเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาอ่านหนังสือด้วยกันนะคะ
ค่ะ อร่อย
อ่านล่วงหน้ามาเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
เตรียมอ่านล่วงหน้าเลยนะคะ
มะละกอ
โอเคนะคะ
ค่ะ
อ่า เจอกันพรุ่งนี้ แปดโมงห้าสิบนาทีนะคะ วันนี้เป็นไงคะ บ๊ายบาย เตรียมตัวเรียนกับ teacher นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะครูแอ
บายค่ะ สวัสดีลูก สวัสดีลูก
ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Kru Elle สวัสดีครับ